ก่อนหน้าการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับเราก็มีปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญจากประเทศจีนหลังจากที่โควิด สิบเก้า ได้ผ่านพ้นไปตอนนี้ครับกลับมาใหม่ return เขาบอกว่าหนักกว่าทัวร์ศูนย์เหรียญอีกนั่นก็คือทัวร์ทุบตลาดครับทางสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวหรือว่าแอตต้าเนี่ยนะฮะบอกว่าขายต่ำกว่าราคามาตรฐานยอมขาดทุนราคาขายเพื่อมาหากำไรจากอย่างอื่นเบี้ยใบ้รายทางนะครับแต่ว่าผลร้ายก็คือส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวไทยขอให้ภาครัฐบาลนั้นช่วยจัดการอย่างเด็ดขาดก่อนภาคเอกชนไทยซึ่งเกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการนั้นจะขาดใจสิ้นลมไปก่อนครับ ท่านสิทธิวัฒน์ชีวรัตนพรนายกสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวหรือแอตต้าได้เปิดเผยนะครับว่าขณะนี้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยเกิดปรากฏการณ์ทัวร์ทุบตลาดหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ผ่านพ้นไปประเทศไทยก็เปิดประเทศอย่างเต็มที่รวมทั้งมีมาตรการยกเว้นการตรวจลงตราวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจีน แต่มีบริษัททัวร์ของจีนใช้คนไทยเป็นโนมินีมีโมเดลคล้ายๆกับทัวร์ศูนย์เหรียญครับนำนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวไทยทำราคาแบบต่ำสุดๆตัดราคาให้บริษัททัวร์ไทยนั้นอยู่ไม่ได้ให้อ่อนกำลังและจะกลับมาเป็นผู้ครองตลาดทัวร์ไทยในที่สุด ทั้งนี้ภาคเอกชนขอให้รัฐบาลเข้ามาดูแลอย่างจริงจังนะครับก่อนที่บริษัททัวร์ไทยนั้นจะอยู่ไม่ได้โดยกลุ่มทัวร์จีนทุบตลาดนั้นเริ่มเข้ามามีเป้าหมายทำตลาดในไทยโดยนำนักท่องเที่ยวจีนมาในราคาถูกๆพอนักท่องเที่ยวมาถึงก็จะบีบบังคับให้ซื้อสิ่งของทำกำไรจากการช้อปปิ้งคนละ เจ็ดหมื่น บาท หนึ่งแสน บาทและหากรัฐบาลปล่อยไว้ไม่เกินหนึ่งปีบริษัททัวร์นั้นจะอ่อนกำลังแล้วก็ต้องตายไปจากตลาดในที่สุด สำหรับแก๊งขายตัดราคาทัวร์นี้ทำลายตลาดอย่างหนักยิ่งกว่าทัวร์ศูนย์เหรียญครับโดยท่านได้ให้การว่าอยู่ในวงการนี้มานานไม่เคยเห็นพฤติกรรมที่รุนแรงขนาดนี้เรียกว่าวิกฤตมากนะครับเพราะว่าวิธีการของบริษัททัวร์จีนเหล่านี้เป็นมากกว่าทัวร์ kickback หรือว่าทัวร์ซื้อหัวโดยกลุ่มคนจีนใหม่ที่เข้ามาทำธุรกิจในไทยนั้นทำกันเป็นกระบวนการตั้งราคาแพ็กเกจที่ขายให้นักท่องเที่ยวราคาต่ำไม่สนใจต้นทุนไม่สนใจว่าจะขาดทุนต่อให้เจ๊งก็มีกลุ่มลูกค้าใหม่เข้ามาอีกแต่ผู้เสียหายคือประเทศไทยครับทำแบบนี้ตลาดพังทั้งระบบเพราะว่าตั้งใจทำให้บริษัททัวร์อื่นๆนั้นตายอยู่แล้วและเหลือบริษัทเขาเพียงไม่กี่ราย ทั้งนี้นะครับเคยรายงานให้ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้รับทราบ ว่ามีกลไกที่พยายามทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทย และในนามของผู้ประกอบการรวมทั้งนายกสมาคมแอตต้าอยากขอความร่วมมือให้แก้ปัญหาโดยมีบทลงโทษกรณีขายทัวร์ราคาต่ำกว่ามาตรฐานที่กำหนดและภาคเอกชนไทยสามารถที่จะชี้เบาะแสได้โดยบริษัทจีนเหล่านี้ส่วนใหญ่นั้นจะเปิดบริษัทเครือข่ายทิ้งไว้ สี่ห้า บริษัทครับหากถูกจับได้ หนึ่งถึงสอง บริษัทเขาก็ยังเฉยๆนั่นส่งผลให้รัฐบาลนั้นจำเป็นต้องกวาดล้างอย่างจริงจัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผม ป๊อปณัฐพงษ์นำศรีกุลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆ ก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง สิบหก ครับ